ของหนูนะคะก็มีเหตุการณ์ค่ะที่เกือบจะหลงหายเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนั้นไปโฟกัสผิดที่ให้เวลางานมากกว่าให้เวลากับพระเจ้า เราให้เวลาทำงานสำคัญกว่า โดยที่วันอาทิตย์เราก็ไม่มาคริสตจักรมานมัสการพระเจ้าค่ะ คือการที่หนูไป LG หนูได้พี่เลี้ยงที่อธิษฐานหนุนใจ ได้พี่น้องใน LG อธิษฐานเผื่อ แล้วก็ได้พี่น้องใน LG เนี่ยค่ะ ชวนกลับมาให้มา LG เหมือนเดิมให้มารับกำลังได้รับการฟื้นฟูค่ะ ขอบคุณแฟนแล้วก็พี่เลี้ยงที่ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยจากงานมากแค่ไหน ไม่ว่างานเขาจะหนักมากมายเพียงใดแต่เขาก็ยังมา LG สม่ำเสมอ ที่เขายังยืนหยัดรับใช้พระเจ้า ยังยืนหยัดที่จะเดินอยู่ในทางของพระเจ้าค่ะทำให้เรานั้นเห็นว่าการเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีทำให้เราสารภาพกับพระเจ้าและกลับใจใหม่เริ่มต้นใหม่อีกครั้งค่ะ อยากชวนพี่น้องที่ช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อย แต่อยากให้มา LG นะคะ มารับกำลังมารับคำอธิษฐานเผื่อกับพี่น้อง ที่เราจะมาฟื้นฟูทั้งกายและใจของเราจิตวิญญาณของเราให้แข็งแรงมากขึ้นค่ะ